นี่อยู่ในสน.แทน ก็สวัสดีทุกคนนะฮะรายงานความคืบหน้านะครับ เมื่อกี้มีอันธพาล มาข่มขู่ถึงหน้าสน.นะครับ ผมยืนอยู่หน้าสน.นะตอนนี้นะเนี่ยหน้าสน.ดินแดงนะครับ
ผมก็เคลียร์งานยังไม่จบเลยก็รีบ
หน้าสน.ดินแดงนะครับ
เสียเวลา
ก็มาพักหนึ่งแล้วแหละ
แล้วก็มี อันธพาล นะครับใส่เสื้อสีเขียว ขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125 นะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มาบอกว่าอะไรนะพี่
เขาบอกว่ามากับแจ็คใช่ไหม ก็บอกครับ แล้วเขาก็บอกว่า จะได้ทำถูกตัวหน่อย
เรื่องของเรื่องคือเปิดเบาะ
เปิดเบาะดึงขวานออกมา
ดึงขวานด้วย นะฮะอันนี้หน้าสน.นะ
หน้าสอนอครับหน้าสอนอ
โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดำเนินการลงบันทึกประจำวันไว้นะครับให้สน.ดินแดงเรียกตัวมานะครับแจ้งจุดประสงค์ว่าที่ ไอ้คำพูดที่ว่าจะได้เล่นถูกตัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
เอาพยายามฆ่าแล้วกันแจ้งพยายามฆ่าแล้วกัน
แล้วก็มีพกอาวุธหน้าสน.เนี่ยมีความผิดไหมนะจะได้ถามพนักงานสอบสวนถูกต้องนะครับ
มีกล้องเห็นชัดเจนนะกล้องเห็นกล้องรถเห็นแน่นอน เพราะมันยิ่ง
ก็ มันจะมีกล้องหน้าสน.อยู่
มันจอดรถนั่นไงนะ ก็ที่เออขาวน่ะ
อันนี้กล้องตัวนี้น่าจะเห็นนะครับ
แล้วมันก็เปิดบล็อกเอาขวานออกแล้วกล้องตัวนั้นไปหันพอดี
แล้วก็ กล้องตัวนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ เพราะว่า เขาขี่รถมาเนี่ยขี่รถเข้ามาตรงนี้ปึ๊บ
แค่กันมีแค่กันนั่งขั้นหนึ่งมันไปกันเยอะ
ขี่รถแล้วก็ออกไปตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปจอดอยู่ตรงแท่ง barrier เนี่ยแท่ง barrier ตรงมีกลวยเนี่ยนะครับ
ไปยืนคุยกันอยู่สองคน
แล้วก็
มันจอดอยู่ได้ที่ไหน
เปิดเบาะดึงขวานออกมานะครับ บอกว่า บอกพี่หนูการว่ามากับไอ้แจ็คใช่ไหมจะได้เล่นถูกตัวนะครับ ซึ่งอันนี้หน้าสน.นะในสน.นะครับ
แล้ว
สน.ดินแดงมีพฤติการแบบนี้นะครับ
กล้าตัวนอกกันนะกล้าตัวนอกกัน
ไม่น่าที่จะ ผมเรียกว่าอะไรอ่ะ ถามว่าความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินมันมีไหม
ไปทายเอากล่องมาสิครับทายเอากล่อง
นะครับ อันนี้เป็นที่มันขี่รถมาจอดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตรงเนี่ยมันขี่รถมาจอดตรงนี้แล้วมันก็เปิดเบาะ ดึงขวานออกมานะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่อายัดกล้องตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้เพราะว่าน่าจะเห็น เพราะมันจอดรถอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่น่าเสียกล้องไม่น่าเสียนะครับ ซึ่งมันเป็นสน.เนี่ยสน.ดินแดงเนี่ยนะฮะมันเป็นในสน.แท้ๆ แต่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นผมว่ามัน อันตรายนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเห็บนะครับน่าจะเป็นเห็บหมาผู้เสียประโยชน์ทั้งหลายเลยนะครับ เห็บหมานะ สน.ดินแดงนี่มี FC แจ้งไปว่าเยอะนะครับเป็นสน.ที่ ถามว่า ประชาชนร้องเรียนไปเนี่ยนะครับเกี่ยวกับ เห็บหมานะเห็บหมานะผมพูดถึงเห็บหมานะ เห็บหมาที่อยู่แถวๆนี้มันเยอะนะครับ แล้วมันอาจจะเสียผลประโยชน์ก็ได้ นะมันเลย มีปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีดูซิจะได้ตัวไหมนะครับหน้าโรงพักแท้ๆนะ โอเคนะครับ ส่วนเรื่อง ความคืบหน้าของ คดีวันนี้ที่มาแจ้งนะฮะ ก็ผมได้รับเอกสารยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเคสนั้นเดี๋ยวผมไปอธิบายรายละเอียดทีหลังนะครับ ส่วนเคสใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอแจ้งความไปเลยนะ สำหรับเคสใหม่นี้นะฮะ เสียดาย อ๋อน่าจะใช่น่าจะใช่ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปแจ้งความดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา FC เพราะว่า FC มาสองท่าน เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยตัวยังไม่ออกไลฟ์ อันนี้พี่อะไรนะอุบลคนเมืองเดช อ่ะครับอันนี้ FC นักรบดันเถื่อนแล้วก็พี่ อันนี้พี่
พี่หนูการ
หนูการครับผม รู้จักกันไว้ฮะแล้วก็อีกพี่คนเดิมพี่ชัยนรงค์นะครับ พี่ชัยนรงค์ มีพี่วินัยแล้วก็ อีกคนนึงพี่ มวลชนคนโก้มาให้กำลังใจ เดี๋ยวผมเข้าไปแจ้งความแป๊บนึงพี่ นะเข้าคนเดียวพี่รอตรงนี้ก็ได้ นะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปแจ้งความจะได้เดินทางกลับเนาะ ก็ฝากเห็บหมาแล้วกันนะฮะถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่า ผมไม่ได้ไปทำอะไรให้พวกคุณนะคุณก็ไม่ต้องเดือดร้อนกับผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รู้จักคุณนะครับคุณก็ไม่รู้จักผมหรือว่าคุณอาจจะรู้จักผมก็ไม่รู้นะ ฝากไว้ให้คิด สำหรับเห็บหมานะครับ อ๋อมันน่าจะจ้องผมไปแล้วแหละจ้องไว้แล้วแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้แล้วก็ให้อายัดกล้องนะครับเพื่อจับภาพ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ